วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.จิตติศักดิ์ นามวงษา ผู้อำนวยการโรงเรียนเลยพิทยาคม มอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับคณะครู ในโอกาสได้เลื่อนวิทยาฐานะดังนี้ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ จำนวน สี่ ท่าน หนึ่ง คุณครูดวงจันทร์ อาจศัตรู สอง คุณครูเบญญาภา ทุมสงคราม สาม คุณครูพรทิพย์ ใจวงค์ และ สี่ คุณครูเสาวลักษณ์ กัลยา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ จำนวน สาม ท่าน หนึ่ง คุณครูจีระนันท์ ธรรมโชดก สอง คุณครูชญาณี แก้วกัลยา และ สาม คุณครูรติพร ดอนอิน
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอชื่นชมยินดีในความสำเร็จของคุณครูทั้งเจ็ดท่านนะครับที่ ได้เลื่อนวิทยาฐานะไม่ว่าจะเป็นวิทยาฐานะชำนาญการแล้วก็ชำนาญการพิเศษนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้มีความเจริญก้าวหน้าในวิชาชีพแล้วก็มีการพัฒนาตนเองให้มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้นต่อไปขอให้รักษาคุณงามความดีนี้ไว้เพื่อพัฒนาลูกๆของเราต่อไปครับ
ค่ะก็สำหรับการเลื่อนวิทยาในครั้งนี้นะคะ จริงๆก็มีการเตรียมการสอนค่ะให้มีการยื่นวิทยาฐานะในรูปแบบของการยื่นแบบ พี เอ นะคะก็จะมีการเตรียมคลิปวิดีโอการสอนค่ะแรงบันดาลใจในการสอนค่ะซึ่งก็ ยื่นผ่านการประเมินเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกๆคนค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งในแรงผลักดันค่ะให้ดิฉันได้ มีวิทยาฐานะในวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้รับ วิทยาฐานะ เป็นการประเมินรูปแบบใหม่ก็คือรูปแบบ พี เอ นะคะก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกๆท่านนะคะที่ <laughs> กำลังจะทำ วิทยาฐานะเช่นกันนะคะก็ขอให้ได้รับวิทยาฐานะ เร็วๆเช่นกันค่ะ